ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้มาพบมาพบกับคลิปลุงเปรม เตรียมกับข้าวกับปลา รอใส่บาตร ใส่บาตรลุงเปรมมื้อนี้วันเสาร์ใส่บาตรลุงเปรมหลวงพ่อเดินมาใส่นี้ ลุงเปรมก็ใส่ทุกวันเสาร์แล้วก็เป็นเป็น วันเกิดของลุงเปรมเด้อลุงเปรมเกิดวันเสาร์ นี่ก็มาโมงกว่าจะแปดโมงแล้ว เดี๋ยวหลวงพ่อก็กลับมาถึงหน้าบ้านลุงเปรม ได้ทำการทำบุญใส่บาตร เบิ่งไปนำกันครับสวัสดีครับ มาแล้วหลวงพ่อมาแล้วบัดนะ อ้าว
โอ้มาแล้วมาแล้วไปเด้อแม่นาย
มาใส่บาตรกันเด้อ หลวงพ่อมาแล้ว อืม
ไป เอาไปแต่เขาบ่ขึ้น น้ำกล้องมันบ่ใส่น้ำบ่หอยนั่งเนาะก็บ่มี เขากระดังดีบริตักอันนี้
แต่ฉัน
ข้าพเจ้าขอได้เป็นความบริสุทธิ์ขอพุทธ เอามันใจเกินทางเขา บ่รู้เข็ม บ่มีหยังใจเด้นะ คุยกับปีนบ่โหเข็มเนาะเข้มนะ
เดือนมันจะไข่เหมือนกัน
แล้วทำบุญนำกันไปใส่นำกัน เจ็บบ่คุยหอไทยก็บ่ว่างไอ้เดียวกับหอไทยนะ
ยะ ถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย
วันตรายโยสุขี
สุขีทีฆายุโกภะวะอะภิวา
ทีฆายุโกภวะอภิวา ทนสีลิส
ทะนะสีลิสสะนิจจังวุฑ
นิ จังบุต ธาปจายโนจัตตารโอ
ฒาปะจายิโนจัต ตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง
ธัมมาวัฏั นติอายุ วันโนสุขัง พ
พะลังสาธุ
ลังสาธุ
สาธุ
สาธุ
ขณะนี้เอามันยังใจนำกันนี้
อืม
บ่มีหยัง
ต้องรอก็เหลือ
เออบ่จักความมีหยังเลยบ่มีหยังกินจักอย่าง
อืม อืม
เมื่อวานมันก็เบ็ดคนอ่างมันสิดอยแต่ประกบตัวต้องมีนั่นน่ะเป็นไผเนี่ยบ่ได้
ขึ้นดาวไปอยู่
บ่ได้ คนอ่างนะปลาดุกใหญ่เนี่ยเข้าไปกินแล้วก็หลอกปอก จกลงตื่นลงบ่ลึกหลายหรอกบ่เป็นบางใหญ่หรอก
เขาเขาเป็นคนอ้างเขาหลอกมัน
อืมรอเพิ่นว่า
อืม
ใจบ้างใหญ่เลยจะว่าปลาดุกใหญ่อยู่หันดึงเบ็ดคนนั้นบ่มีก็เลยเข้าไปกินของเขาลองแม่เบิ่ง ลูกตะเกียมันตัวใหญ่ดิเป็นเบ็ดเพิ่น
อืม อ้าวก็เป็นการเช็ดพิธีการทำบุญใส่บาตรของ ลุงเปรมกับเมียกับหลานมื้อเนี้ย มีหลานมาพร้อมเมียพร้อม ได้ทำบุญร่วมกันแล้วลุงเปรมก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก็คลิปหน้าครับพบกับลุงเปรมใหม่แค่นี้ครับสวัสดีครับ